สวัสดีครับท่านผู้ชมเกม OMG2 นะครับ ก็มีท่านผู้ชมคอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมนะครับว่า คู่แรกทางฝั่งซ้ายมือเนี่ย นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ อ่า อ่ะก็จะเป็นนี่นะฮะ คู่แรกทางฝั่งซ้ายมือนะครับ เป็น top เซิร์ฟไหม นะ อ่ะ นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่เอ่อ คนนี้นะฮะก็คือคนนี้ ค้างออกมาแล้ว นะครับก็คือคนนี้นะฮะน่าจะเป็นคนนี้นะ เขาถามผมว่าคู่แรกของฝั่งซ้ายเนี่ยใช่ top server ไหม นะครับส่วนตัวผมคิดว่าคนนี้น่าจะไม่ใช่ top เซิร์ฟนะ เพราะว่า top เซิร์ฟหนึ่งเนี่ย คนนี้เขาเป็นเซิร์ฟหนึ่งนะครับเขาอยู่เซิร์ฟหนึ่งนะเขาบอกว่าเขาเอ่อ เขาเขียนไว้หลังชื่อว่า เอส หนึ่ง นะครับ ซึ่งเซิร์ฟหนึ่ง top เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์หนึ่งเนี่ยตอนที่ผมไปส่องประมาณสี่เดือนที่แล้วเนี่ยพลังลบเขา สองร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับแต่ว่าคนนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดล้านนะ น่าจะไม่ใช่ top เซิร์ฟนะครับ ส่วนคนต่อไปนะก็คือคุณแครอทนะครับ คนนี้ไม่ต้องสืบนะฮะ พลังเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ คนนี้เขาอยู่เซิร์ฟยี่สิบสี่นะครับคุณแครอท คนนี้นะฮะน่าจะเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟยี่สิบสี่อย่างแน่นอน นะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนที่อยู่เซิร์ฟ ยี่สิบสี่นะครับก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมทีนะฮะว่า คุณแครอทเนี่ย top เซิร์ฟของเซิร์ฟยี่สิบสี่จริงไหม นะครับแต่เขาเป็นอันดับหนึ่งในไทยนะเขาต้องอยู่ top เซิร์ฟอยู่แล้ว นะครับโอ้แต่จูล่งเขาจัดเต็มมากเลยนะ สัตว์เทพเนี่ยสัตว์เทพตัวนี้เป็นสีแดงที่เขาแจกให้นะครับแล้วก็ก็ทำขึ้นทอง ห้าดาวอีกต่างหากโอ้โหแบบ เห็นแล้วเกิดกิเลสมากนะฮะจกก๊กเอ้ยไม่ใช่ จูล่งเขาเนี่ยนะฮะ ทีนี้ก็ง่ายเลยนะฮะถ้าเราจะมาส่องผู้เล่นเนี่ยเรากดส่องเข้ามาในนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดปลดล็อกหอคุ้มแล้วนะ แต่ละตัว คงจะมีแค่ม้าเฉียวนะที่ทำน้อยสุดนะครับส่วน กวนอูก็ทำเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับส่วน เกียงอุยก็เยอะขึ้นนิดนึงขงเบ้งก็เยอะขึ้นมานิดนึงนะครับส่วน จูล่งนี่ทำเต็มที่เลยนะ ส่วนตัวละครหลักก็ทำน้อยกว่าเกียงอุยนะครับ เห็นแล้วเกิดกิเลสจริงๆโอเคนะครับท่านผู้ชมเราจะเข้าที่ เนื้อเรื่องหลักของเรานะครับเมื่อคืนเราดูกลุ่ม A ไปแล้ว คืนนี้เราจะมาดูกลุ่ม B กัน นะครับกลุ่ม B ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามากกว่านี้นะครับ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นคุณนิวนะฮะ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยผมได้พาท่านผู้ชมไปดูคู่ชิงด้วยนะครับ ซึ่งในคู่ชิงเนี่ยก็มีคุณนิวติดอยู่ด้วยนะฮะ มีคุณนิวติดอยู่ด้วยนะ แต่ผมไม่เห็นคุณอิฟเฟอร์นะครับ อิฟเฟอร์ที่เป็นกรอบทองนะฮะ ผมไม่เห็นเขา ในคู่รอบชิงนะครับ มีแค่คุณแครอท คุณนิวนะครับ คุณดราก้อนนะฮะ แล้วก็คุณ อุ๋งอุ๋งนะครับ แต่ไม่เห็นคุณอิฟเฟอร์เลยนะฮะ ทั้งๆที่เขากรอบทองนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเช็คในหน้ารอบชิงอีกรอบนะฮะว่า ผมดูตกหล่นไปหรือเปล่านะครับ แต่ผมมั่นใจว่าสมองผมดีจำได้นะฮะ <laughs> อันนั้นผมขอแคปหน้าจอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้ได้ช็อตนี้ด้วย <laughs> แสบตาเลยทีเดียวนะครับ เปรี้ยงเข้าไป ลดกดไปสามสิบนะฮะสำหรับ skill ของเตียวเซียน ขงเบ้งฮะ โอ้โห เลือดไหลเป็นน้ำนะฮะสำหรับเตียวเซียนกับตันเต่งนะฮะ โดนขงเบ้งเข้าไปชุดเดียวเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยนะฮะท่านผู้ชม คู่แรกจบไปแบบไวมาก พลังลบต่างกันเกือบเกือบร้อยล้านนะฮะ ต่อไปนะครับ ก็ยังคงเป็นคุณนิวอยู่นะครับ เจอกับ กรอบทองอีเฟอร์นะครับ จากเซิร์ฟแปดสิบหก อ่าคนนี้เล่นวุยก๊กนะครับ จกก๊กก็ยังเป็นคุณนิวเมื่อกี้นะฮะ ขอเติมคำว่าคุณนำหน้าชื่อแล้วครับ มันจะได้ดูให้เกียรติ จะได้ดูสุภาพนะครับ เปรี้ยงครับผม ติดโซ่ม่วงนะฮะ สำหรับโซ่ม่วงของสุมาอี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าความสามารถ คืออะไร แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเกี่ยวกับค่าโกรธนี่แหละนะครับ <coughs> อาจจะบล็อกไม่ให้ออก skill หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่า กวนอูที่โดนโซ่ม่วงซูมาอี้เนี่ย หลอดค่าโกรธยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ยังเป็นศูนย์อยู่นะ แสดงว่ามันจะต้องไปบล็อก การฟื้นฟูค่าโกรธนะครับสำหรับ skill ของซูมาอี้นะฮะ แต่มีท่านผู้ชมบอกนะครับว่ามันเป็นตัว stun ตัว ซี ซี นะครับสำหรับซูมาอี้นะ เป็นตัว stun เป็นตัวเป็นตัวหยุดเลยนะครับสำหรับ วุยก๊ก โอเคนะครับ รูปเกมนะตอนนี้ก็ ใช้คำว่าสูสีได้เลยนะครับ สองทีมนี้ค่อนข้างสู้กันแบบสูสีนะ อันนี้ก็จะเข้า turn ที่สองแล้วนะครับ กุยแกเกิดมานะฮะกุยแกมันมีตายเกิดนะครับ ที่ผมสังเกตแล้วก็ดูมานะฮะแต่ไม่ได้ไปอ่านในรายละเอียด skill นะ อาจจะเป็น skill ที่ได้จากการปลุกตื่นก็เป็นได้ นะครับ อ่ะโอเคท่านผู้ชมคู่นี้ก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตัวผมเดาว่าห้า turn นะฮะ ต้องสู้กันอย่างต่ำห้า turn นะครับกดข้ามไป ผมเดาผิดนะฮะเขาสู้กันแค่สาม turn เท่านั้นเอง คุณอิฟเฟอร์เนี่ย พลัง อิฟเฟอร์นะครับอิฟเฟอร์พลังสองร้อยห้าสิบหกล้านนะครับ ส่วนคุณนิวเนี่ยเกือบเกือบสามร้อยล้านนะฮะอ๋อก็ไม่แปลกนะครับที่คุณอิฟเฟอร์เนี่ย ไม่มีชื่อติดอยู่ในรอบชิงนะครับ ต่อไปครับ อิฟเฟอร์นะฮะเจอกับ หมูสับจากกิลสมิธนะฮะ ซึ่งกิลสมิธเนี่ยผมจำได้ว่ามีคนหนึ่งที่ค่อนข้างโหดนะฮะแล้วก็มีชื่อ ติดอยู่ในคู่ชิงนะครับก็คือคุณสมิธดราก้อน นะครับ เขาน่าจะเล่นเขาเล่นอะไรนะผมก็จำไม่ได้ อ๋อเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดมีเสียงลมเข้า ต้องกราบขออภัยนะครับเพราะว่าผม หันพัดลมมาใส่ตัวเองแล้วก็ใช้ <laughs> ผ้าห่มคลุม หัวนะฮะพัดลมจะได้ไม่เข้าจะเข้าน้อยที่สุดนะครับ แต่จากที่ฟังในคลิปก็ไม่ได้ยินเสียงนะก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่มันตัวซับเสียงชัดๆเลย <laughs> อ่ะโอเคนะฮะ ท่านผู้ชมท่านไหนที่เรียนออนไลน์หรือว่า วัยทำงานนะครับวัยเรียนวัยทำงาน พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันที่หลายๆคนนั้นชื่นชอบและก็รอคอยมัน มาตลอด ห้า วันนะครับ ส่วนตัวผมคนหนึ่งแหละนะฮะค่อนข้างที่จะรอคอยวันเสาร์เลย มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะครับ มันก็เป็นวันเสาร์เป็นวันหยุดนะก็ชอบนะครับชอบ หลายคนชอบแน่นอนนะฮะ อยู่บ้านชิวๆนะฮะหรือใครมีแผนจะ ไปไหนนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ แต่ช่วงนี้คงจะเดินทางได้ อืมอาจจะเดินทางได้แบบ ก็น่าจะพอเดินทางได้อยู่นะสำหรับการข้ามจังหวัด นะครับแบบเออ โคราช ไปกรุงเทพอะไรเงี้ย ก็น่าจะโดนแย่จมูกบ่อยหน่อยนะครับ <laughs> เพื่อนผมบอกว่ามัน แถวนั้นมันจะมีด่านตรวจโควิดเยอะนะครับแถวเอ่อ โคราชสระบุรีนะครับ โคราชสระบุรีกรุงเทพสุพรรณนะฮะแถวนั้นด่านตรวจโควิดเยอะนะครับ เพื่อนผมว่าเฉพาะขาไปขาเดียวก็โดนแย่จมูกไปสี่ครั้งนะฮะ <laughs> แหม เจ็บเกินทีเดียว จบนะฮะเป็นฝั่งของคุณอิฟเฟอร์ ชนะไปนะครับ ต่อไป คู่ที่สี่ของค่ำคืนนี้นะครับก็จะเป็นคุณ อ่านไม่ออกนะฮะ <laughs> เจอกับราชันนะครับ มาเดี๋ยวมาดูการต่อสู้ของสองทีมนี้กันนะครับ ก็จะเป็นวุยก๊กทั้งคู่นะครับ แต่ทางฝั่งซ้ายผมมองว่าจะได้เปรียบอยู่นะ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยมีทางด้านโจโฉที่เป็นตัว buff เป็นตัว buff damage นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดีเลยนะ skill มันอาจจะไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ว่าความสามารถพิเศษที่ได้จาก skill เนี่ยก็คือการ buff damage ให้กับขุนพลในทีมทั้งหมดเนี่ย มันจะ buff damage ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่ผมได้ยินมา ที่ท่านผู้ชมบอกมาแล้วผมไปอ่านมานะครับ ประมาณ สามสิบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งไม่ใช่น้อยๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าพลังโจมตีแสนหนึ่งนะครับ ก็บวกไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ผมก็ลืมแล้วว่ามันบวกยังไงนะ เอาเป็นว่าแสนหนึ่งเพิ่มมา สี่หมื่น แล้วกัน <laughs> พูดง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ถือว่าเยอะนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแสนหนึ่ง สี่หมื่นจริงเหรอ <laughs> ผมก็ไม่ทราบนะครับ น่าจะประมาณ สามสี่หมื่น นี่แหละที่บวกเพิ่มมานะครับ แต่ late game พลังโจมตีเป็นล้านนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มมาเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อันตรายนะสำหรับโจโฉนะครับ อ่ะ ตอนนี้สถานการณ์รูปเกมนะฮะ ทางฝั่งขวามือเนี่ยเสียเปรียบจำนวนนะครับ เสียเปรียบจำนวน แต่เกมอาจจะพลิกได้นะครับ ไม่ประมาทนะ โอ้ นิ้วลั่นนะฮะ ว่าไปนั่น คู่นี้นะครับใช้เวลาสู้กัน สิบ เทิร์นนะครับ ก็เป็นฝั่งของคุณ อ่านไม่ออกนะครับ <laughs> ขออภัยนะผมอ่านไม่ออกจริงนะครับ เป็นฝั่งของคุณอ่านไม่ออกนะฮะ ชนะไปนะครับ ที่เขาเล่นวุยก๊ก มีโจโฉ buff damage นะฮะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นพลเรือโทกราฟนะครับ <laughs> เป็นคุณดีกราฟนะครับ เจอกับคุณอ่านไม่ออกนะฮะ คุณอ่านไม่ออกนะครับ ขออภัยนะ ผมไม่ได้บูลลี่นะครับ แต่ว่ามันอ่านไม่ออกจริงๆนะฮะ มันเป็น น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาจีน น่าจะภาษาจีนนะ ขนาดตัวภาษาอังกฤษข้างหน้ายังอ่านไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นภาษาพิเศษ เป็นตัวอักษรพิเศษนะฮะ อ่ะ โอเค ทางฝั่งซ้ายและขวาก็เป็นวุยก๊กทั้งคู่นะครับ ทางซ้ายเนี่ยมีโจโฉนะฮะ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยไม่มีนะ คู่นี้คุ้นๆนะ เหมือนเราดูไปแล้วนะ น่าจะไม่นะครับ เดี๋ยวเข้าเดินที่สองเราจะกดข้ามเลยนะฮะ เนี่ย skill ของโจโฉเนี่ยก็แรงอยู่นะ damage เมื่อกี้ก็หลายล้านอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าปั้นดีๆ เอ ที เค เยอะๆเนี่ยมันก็แรงนะ แต่ถ้าเป็น late game การจะปั้นนะฮะการจะทำอุปกรณ์ ให้เอ่อจากส้มเป็นแดงเนี่ยแล้วก็ จะต้องมาเพิ่มดาว ล้างบำรุง เพิ่มดาวล้างบำรุง อู้เยอะนะฮะกว่าจะเก่งไอเทมแต่ละชิ้นกว่าจะโหดกว่าจะอะไร late game ไปทำยากนะครับ วัตถุดิบที่มีจำกัดที่หาได้จำกัดในแต่ละวันอีก โอ้ ถ้าจะทำแบบคุณแครอทที่เป็นสีทองทั้งตัวเนี่ยนะฮะ ผมว่าหมดหลายบาทนะ หมดหลายแสนแน่ๆนะครับไม่ขอพูดดีกว่า <laughs> สายเติมนะฮะ ส่วนตัวผมก็ว่าจะเติมนะฮะสัก หนึ่งพัน หยวนเปานะครับ หรือ หนึ่งพัน ทองนะฮะ หนึ่งพัน ทองก็น่าจะประมาณสี่ร้อยบาทนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่ากิจกรรมมันมีกิจกรรมเติมเงินสะสมนะ ถ้าเกิดเติมครบ หนึ่งพัน ทองหรือ หนึ่งพัน หยวนเปาเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ไอเทมเกมก็เขาจะแจกให้นะฮะ อันนั้นคือข้อดีของสายเติมนะครับ ข้อดีของสายเติมก็คือจะได้ไอเทมแล้วก็ได้อะไรหลายๆอย่างเร็วหน่อยนะครับมันก็จะทำให้การเล่นเกมการเล่นเกมเนี่ย มันดีขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับแต่ผมไม่แนะนำให้เอาเงินจริง ไปซื้อของในเกมแบบนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นวัยเรียนยังหาเงินเองไม่ได้ก็อย่าไปทำนะครับเก็บเงินนั้นไปซื้อข้าวกินดีกว่า เอาเงินมาสมัครเน็ตดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเอ่อมีเงินมีงานทำนะฮะมีเงินมีรายได้เนี่ย ก็ดุลพินิจของแต่ละท่านเลยนะครับ <laughs> อ่ะโอเคเป็นฝั่งเป็นชัยชนะของทางฝั่งขวามือนะครับ ต่อไป ต่อไปเป็นคู่นี้นะครับก็ยังเป็นดีกราฟอยู่ เจอกับคุณ ที ยู อี อ่านว่าอะไรอ่านว่าตัวเหรอ <laughs> คุณตัว <laughs> อ่านยากจริงๆนะชื่อแต่ละคนนะฮะ อ่ะโอเค จัดแจงสถานที่สักครู่นะครับผม อ่ะ อันติใส่เข้าไปครับเก็บได้หนึ่งตัวแน่นอนชิวๆนะฮะ เก็บเป็นทางด้านตัวละครหลักนะครับ ลิโป้ขวาแค้นมากครับโดดคืนไป เก็บใครไม่ได้เลยนะฮะ ถ้าแค้นก็ต้องกินน้ำนะครับ <laughs> หลายคนคงงงนะฮะแค้นคืออะไรทำไมต้องกินน้ำนะฮะ แค้นก็คือการ กินข้าวหรือกินอะไรก็ตามเร็วๆคำใหญ่ๆนะฮะแล้วมัน มันเหมือนมันอื่นมันกลืนไม่ลงนะฮะ เขาเรียกว่าการแค้นนะฮะไม่ใช่แค้นแบบโมโหจองเวรจองกรรมนะครับ ภาษาอีสานนะฮะคำศัพท์เยอะนะครับจำแทบไม่ทันจำแทบไม่หมดนะฮะ ขนาดผมคนอีสานนะเกิดมาสิบแปดปียังรู้คำศัพท์ไม่หมดเลยนะ <laughs> แหม เรียนยากจริงๆนั่นแหละนะครับ แต่เป็นภาษาที่น่ารักนะเป็นภาษาที่น่ารักมากครับ <coughs> บึ้ม ผมมองว่าทีมขวามือน่าจะสู้ยากนะ ไม่ต้องมองนะ <laughs> ในหน้าบอร์ดมันก็บอกแล้วนะครับว่าทีมไหนชนะนะครับไม่ต้องบอกก็รู้นะ โอเคไปนะครับก็ ใช้เวลาเก้า turn นะฮะสู้กับ สู้กันนะครับ ต่อไปครับคู่สุดท้ายนะฮะเป็นคุณนิวเจอกับกราฟนะครับ คุณนิวก็จำได้ว่าน่าจะเล่นจกก๊กที่ใส่เป็นร่างแฝงทั้งทีม โอ้ทำไมซื้อเลขไม่ถูกบ้างนะฮะ ไม่ใช่ร่างแฝงทั้งทีมสิ มีร่างแฝงอยู่ประมาณสามตัวนะ มีกวนอูนะฮะมีตัวละครหลักขงเบ้ง ม้าเฉียวนะครับคือตัวละครหลักเนี่ย ไม่รวมเป็นร่างแฝงนะตัวละครหลักเขาจะเรียกว่าแฟชั่นนะครับ แต่ก็นะ เอาเป็นร่างแฝงเลยนั่นแหละนะครับ <laughs> จะได้เป็นหมวดหมู่เดียวกันนะก็รวมๆประมาณสี่ตัวนะครับ ทางฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นม้าเขียวแดงนะฮะเป็นม้าเขียวแดงนะครับยังไม่ใช่ม้าเขียวทองนะ damage ที่ได้ก็เก้าล้านนะครับ มันไม่ได้อยู่ที่การปลุกตื่นหรอกนะผมส่วนตัวผมคิดว่ามันอยู่ที่ อุปกรณ์ซะส่วนมากนะก็ตีไปเลยนะครับอุปกรณ์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ การปลุกตื่นอีกสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าการปลุกตื่นเนี่ยมันจะได้ skill พิเศษนะฮะมันจะปลดล็อก skill พิเศษ นะครับอ่ะสมมติว่าจิวยี่นะฮะ จิวยี่ตัวธรรมดาตัวแดงธรรมดาเลยนะครับ ตีบวกหกบวกแปดบวกสิบเนี่ยไม่มีความสามารถเด้งเลือดเลยนะ แต่พอปลุกตื่นนะครับได้ความสามารถเด้งเลือดดูดเลือดมาเลย นะครับอันนั้นคือความสามารถ skill ของการปลุกตื่น นะครับ ยิ่งปลุกตื่นสูงนะฮะ ตัวส้มทำขึ้นแดงตัวแดงทำขึ้นทองเนี่ย มันจะ skill มันจะเวอร์มากนะครับแล้วก็ค่า stack อะไรต่างๆอีกมันจะเวอร์วังเกินไปนะครับ เวอร์วังมากเลยแหละ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชม เป็นทางฝั่งของคุณนิวนะฮะแน่นอนอยู่แล้วนะครับที่มีพลังรบสูงกว่า กลุ่มกราฟนะฮะถึงห้าสิบล้านนิดๆนะครับอาจจะบวกลบลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับหอคุ้มกลุ่ม B ในค่ำคืนนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกัน นะครับ เอาไว้ดูเพลินๆก็ได้อยู่นะ ดูเพลินๆได้นะครับคลิปผมดูเพลินได้ ส่วนตัวผมเคยเปิดคลิปตัวเองดูนะประมาณสามสิบนาทีคลิปนั้นนะฮะผมเกือบหลับนะฮะ มันเพลินนะฮะเพลินจนจะหลับ นะครับ มันก็แล้วแต่คนนะแต่ส่วนตัวมัน มันเหมือนเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะครับดูคลิปนั้นประมาณสี่ทุ่มนะฮะเกือบจะหลับนะครับ <laughs> อาจเจอกันคลิปหน้านะฮะท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ ก็นอนหลับฝันดีนะครับตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะฮะห้าทุ่มเกือบเกือบจะครึ่ง นะครับแต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ